ผมชื่อธวัชชัย กุณวงษ์ ผู้ประสานงานเครือข่ายอินแปง เครือข่ายอินแปงเป็นศูนย์เครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาคอีสานตอนบนนะครับ เอ่อ เครือข่ายอินแปงเป็นองค์กรชาวบ้านที่มุ่งเน้นการทำงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนรอบเทือกเขาภูพาน ในในเครือข่ายอินแปงได้ ได้ทำกิจกรรมในส่วนของเรื่องการเกษตร แบบยกป่าภูพานมาไว้สวนเนี่ยนะครับสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาป่าเดิม ซึ่งเป็นป่าที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่แล้วแล้วมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินอยู่แล้วนะครับก็คือที่ เป็นแนวคิดเดิมของ ของพี่น้องชาวบ้านที่เรียกว่าป่าหัวไร่ปลายนาก็คือบริเวณแปลงเกษตรของเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะ เก็บป่าไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยไว้ตรงเนินๆสูงๆเนี่ยที่ไม่เหมาะสำหรับพื้นที่ทำนาเนี่ยเป็นเป็นสำหรับเป็นป่าหัวนา ป่าหัวนาเนี่ยนะครับก็คือป่าหัวไร่ปลายนาที่ที่เราเรียกกันกันพอเข้าใจเนี่ยนะครับก็คือเป็นป่าที่ มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินของตัวเองอย่างถูกต้องเพียงแต่ว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะเขาก็จะเก็บป่าไว้หรือปลูกป่าเพิ่มเติมเข้าไปในบริเวณที่เป็นที่ดอนอันนั้นนะครับ เพื่อสำหรับการใช้ ประโยชน์จากไม้ใช้สอยเอาเป็นไม้ฟืนทำทาน หา เห็ดหาผักหวานหาแมงแคงหาหาอาหารการกินพวกเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเก็บป่าไว้ส่วนหนึ่งเขาเรียกป่าหัวไร่ปลายนาซึ่งปัจจุบันนี้ที่สกลนครเนี่ยเขาพัฒนามาเป็นป่าครอบครัวนะครับตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วในครอบครัวเรามีความต้องการ ต้องการ จะปลูกอะไรต้องการจะใช้อะไรต้องการจะกินอะไร หรือต้องการจะขะคิดว่ามันน่าจะมีรายได้ในอนาคตคืออะไรก็เอามาปลูกนะครับปลูกเป็นป่าจำลองแบบป่า ตามแนวคิดที่เราเรียกว่ายกป่าภูพานมาไว้สวนนี่แหละครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมอย่างอยู่ในสวนผมเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดสิบเจ็ดไร่นะครับเคยปลูกมันสำปะหลังมาก่อนเพราะฉะนั้นผมก็แบ่งพื้นที่ผมออกเป็นเป็นสาม สี่ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่อยู่อาศัยประมาณหนึ่งไร่นะครับ สิบเจ็ดไร่เนี่ยก็มีบ้านแล้วก็มีมีสวนผักมีมีผักสำหรับที่เราต้องใช้ประจำอย่างมะนาวมะกรูดนะครับ มะละกอ ผักหวานบ้านผักก้านตรง พวกมะรุมอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นผักที่อยู่รอบๆบ้านแล้วก็มีแปลงผักสวนครัวไว้ ไว้ใช้แล้วก็อาจจะมีพวกสมุนไพรพวกฟ้าทะลายโจรพวกขมิ้นพวกไพรพวกอะไรที่อยู่รอบๆนะครับ แจมด้วย ดอกไม้ไม้ประดับด้วยต่างๆนะครับเป็นอาจจะเป็นผักพวกคอนแคนพวกอะไรด้วยนะครับบริเวณที่สองก็อีกประมาณหนึ่งไร่ก็ก็เป็นเรื่องของแหล่งน้ำนะครับที่นี่มีฝายเนาะเรามีฝายน้ำ สำหรับเป็นแหล่งน้ำสำหรับการที่จะไว้รดน้ำไว้รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงพวกสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ไว้เป็นแหล่งอาหารสำหรับ ของพวกเรานะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พวกนี้นะครับโซนที่สามนี่ก็จะเป็นโซน โซนแบบ มีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดไร่นะครับก็เป็นโซนปลูกพืช พื้นบ้านเชิงเศรษฐกิจมี หมากเม่านะครับเรามีสวนหมากเม่าร้อยกว่าต้นเนี่ยนะครับที่อยู่ในในพื้นที่ประมาณ ห้าหก ไร่เนี่ยนะครับก็หมากเม่าก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญที่เราร่วมกับ เรามีโรงงานที่ศูนย์อินแปงเราก็เราปลูกหมักเม่าเราก็เอาหมักเม่าเนี่ยเข้าส่งที่โรงงานนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก พวกผักติ้วในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เอาเอายอดผักติ้วเนี่ยเก็บยอดขายนะครับผักติ้วผักเม็กพวกต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นส่วนที่สองที่ที่เรามองคิดว่าเป็นพืชเชิงเดี่ยวแล้วก็ผักคอนแคนนะครับคอนแคนนี่ก็ก็ถือว่ามีรายได้พอสมควรนะครับเราขายยอดผักคอนแคนซึ่ง ยอดเขาราคาแพงนะครับราคาเกือบเกือบสี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยบาทนะครับต่อต่อกิโลนะครับ ส่วนที่สี่เป็นส่วนที่เป็น ใหญ่สุดเนี่ยนะครับประมาณสักเจ็ดไร่แปดไร่เนี่ยเป็นส่วนที่เราเราเป็นป่าครอบครัวนะครับเป็นป่าครอบครัวอันนี้เป็นป่าผสมผสานเราก็ปลูกตามอย่างที่ที่บอกเนี่ยครับ ไม้ชั้นบนมันก็มีไม้ยางนามีไม้มะค่าโมงมีไม้ตะเคียนมีไม้ ไม้ชั้นกลางลงมาก็จะเป็นพวกไม้ไม้แดง ไม้ประดู่ที่ต่ำลงมาอีกก็จะเป็นกลุ่มพวกไม้สมุนไพรนะครับพวก พวกตานกกด พวกแก้มอ้นนะครับแก้มอ้นนี่เป็นยาบำรุงน้ำนมอย่างดีนะครับพวกไผ่เนาะก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกพืชเหล่านี้ถามว่าใน ในส่วนของสวน สวนเราแล้วก็ที่อินแปงที่ศูนย์อินแปงเนี่ยเอ่อเรามีผลผลิตเรามีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆบ้างนะครับในในส่วนของ ของสวน ในครอบครัวผมนะครับก็คือเราก็มีหนึ่งเรามี เรามีถ่านนะครับ เรามีถ่านจากเป็นการเผาถ่านจากจากสวนป่าของของเรานะครับสองก็คือเรามีพวกพืชผักต่างๆตามฤดูกาลนะครับ อย่างผักติ้วอย่าง หมักเม่าอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีผลผลิตตามฤดูกาลพวกเหล่านี้นี่เราก็มีทั้งขายเป็น ขายเป็นผลสดขายเป็นผักสดนะครับ มีผักกูดมีคอนแคนนะครับที่เด่นๆที่สุดของเราก็คือคอนแคนเนาะผักคอนแคนนี่ก็ถือว่า ก็สร้างรายได้ให้กับเรา ได้พอสมควรนะครับในแต่ละปีส้มโมงอย่างนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาเอาเอาผลผลิตที่เรามีอยู่เนี่ยไปร่วมกันแปรรูปที่อินแปงนะครับ ก็จะมีทั้งมีสองส่วนนะครับก็มีส่วนที่เป็นสมุนไพรกับส่วนหนึ่งที่เป็นหมักเม่าก็เป็นเรื่องของการแปรรูปเป็นน้ำหมักเม่าเป็นซึ่งหมักเม่ามีกรดอะมิโนเยอะนะครับตั้งสิบแปดชนิดนะครับเรามีทั้งพร้อมน้ำพร้อมดื่มน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นี่ก็ได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหมักเม่าก็จะเป็นรายได้หลักของเราในแต่ละปีหลังจากที่เราทำ การเกษตรแบบนี้แล้วเนี่ย ก็มันก็เป็นวิถีชีวิต ของการทำเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งเนาะที่ที่เป็น รูปแบบของการพึ่งตัวเองวิถีเกษตรแบบแบบนี้ก็เป็นวิถีเกษตรที่แบบ ไม่ไม่ได้ ยุ่งยากมากไม่ต้องซับซ้อนมากเนาะแต่รายได้ของเราก็จะเป็นรายได้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวบ้างนะครับก็ก็ก็เป็นบางช่วงก็มีหลายรูปแบบแต่เพียงแต่ว่ารายได้มันอาจจะไม่ไม่ใช่จำนวนที่เยอะมาก แล้วที่สำคัญคือเรามี อาหารการกิน เรามีอาหารที่ ที่สดใหม่ประจำทุกวันนะ อาหารสดใหม่นี่เป็นเรื่องของสร้างสุขภาพที่แข็งแรงสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ที่สุดของ เรื่องราวที่เราได้ดำเนินการนี้เราเชื่อมั่นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานแนวคิดเหล่านี้เป็นแนวคิดแนวปฏิบัติให้กับพวกเรา ซึ่งเราคิดว่า เรา โชคดีมาก แล้วเราก็ได้ดำเนินการตามแนวคิดของพระองค์ แล้วสิ่งที่เราเจอปัญหาโน่นนี่นั่น เราก็ได้แรงบันดาลใจจาก จากพระองค์ท่านในการทำงานในการในการ มอบแนวคิดให้พวกเรา เพราะฉะนั้นเครือข่ายอินแปงเนี่ยนะครับก็ก็จะถือ ยึดถือ น้อมนำคำของพ่อสอนเป็นแนวหลักในการ ดำรงชีวิตในเรื่องของการทำการเกษตร เราก็ถือว่าพวกเราเป็นคนที่โชคดีมากนะครับที่ที่ได้เกิดในแผ่นดินของ ของพระองค์ท่าน แล้วเราก็ยังยืนหยัดยืนยันในสิ่งที่เราได้ดำเนินตามรอย พ่อที่ได้ ที่ได้ แนะนำสั่งสอนพวกเรามา สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ การมีป่าครอบครัว การมีสวนวนเกษตรแบบนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไร ในระดับครัวเรือนที่สามารถสร้างความมั่งมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนได้ ถ้าเราเข้าใจวิถีชีวิตแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย มีความสุขไปตามรายวันได้ ไม่จำเป็นต้องต้องรอได้ผลผลิตแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ ถ้ามีโอกาสผมเชื่อว่าเครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเรามีต้นแบบเรามีศูนย์เรียนรู้ เรามีผู้น้อมนำคำพ่อสอนเนี่ยกระจายกันอยู่ทั่วประเทศนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้ได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ได้เข้าไปพูดคุยหรือ หรือหรือไปทำความรู้จักกับเรื่องเอ่อระบบเกษตรที่เราคิดว่าเป็นระบบการเกษตรที่ดีที่สุดของ ของที่ที่เราเคยเจอมาครับ